สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ หวัดดีนะคะ เพิ่นกำลังติดตามอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่ารำถวายเพิ่งจะเสร็จเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เลยมารับขันให้ปู่จักหน่อยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ แม่ครูก็ <coughs> ให้เป็นแนวทางนะคะ หวยรัฐบาลไทย หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เพิ่นนั่งรออยู่ <laughs> ว่าหั้นแม่ครูรำถวายหยิบไว้แล้ว 10 เนาะค่ะ
ครับ
หยิบไว้แล้ว 10 ฝันเนาะค่ะ ฝันว่าได้ 10 เนาะค่ะ
ครับ
ฝันว่า 10 ขอหลอจั่งซี้นะคะ ค่ะ ก็ลองซื้อเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ฝันเกี่ยวกับไหนบ่แม่ครู
ก็ฝันเห็นคือเลขลอยมานี่ล่ะ
โอ้ คือเลขลอยมา
มันเป็นคือจั่งว่า 10 นี่ล่ะ มันสิหูเมียขึ้นมามีแต่ 10 มันเป็นจั่งซั้น บัดนี้แต่ว่าเลขคำนวณแม่ครูก็มี 9 กับ 4 เนาะค่ะ
ครับผม
บัดนี้ปู่มาเว้าเนาะ ปู่มาเว้าหว่างหนึ่งหั้นให้นางรำ ลาวก็ให้ผู้ละ 10 บาทเด้บัด
ให้คนละ 10 บาท
แม่น ให้นางรำ ให้นางรำคนละ 10
คนละ 10 บาท
แม่น ว่ามารำให้พ่อ พ่อให้คนละ 10 บาทเด้อ บัดห่าเพิ่นสิลงไปซะแท้ เพิ่นลาวเว้าอีหยังเนาะ ลาวเว้าว่า ให้ไปต่อทุนต่อฮอน 60 เพิ่นว่าจั่งซี้เด้บัด ให้ 60 ว่าซั่น ลาวเว้าอีหยังแม่ครูก็จำบ่ได้ตอนสุดท้าย แต่ว่าลงท้ายด้วย 60
ครับ
แต่ว่าบัดทีแรกเพิ่นให้คนละ โอ้ ให้ผู้ชื่อว่าขวัญน่ะ พ่อให้พิเศษ ลาวว่าจั่งซี้
ค่ะ
พ่อให้พิเศษ ให้พิเศษกว่าหมู่ ให้ 60 ลาวว่า แต่ว่าซุมอื่นให้ 10 บาทหมด ให้ 10 บาท ผู้นี้ให้ 60 ลาวว่าจั่งซี้แหม นั่นล่ะ ที่จำได้เนาะ
โอ้ เพิ่นเคยได้เด้ ผู้ชื่อว่าขวัญนี่ ผู้เคยให้พิเศษเพิ่นเคยได้ครับ
ลาวว่าพ่อให้พิเศษเด้อ ให้มารำให้พ่ออีก พ่อสิให้ 60 ลาวว่า แต่ผู้อื่นพ่อให้คนละ 10 จั่งซี้นะ
ครับผม
นี่ล่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ มี 10 กับ 60 บัดนี้เยี่ยม 16 จำได้บ่
ว่าไงครับ
16 แหม
โอ้
เออ 16 ผู้ก็เว้ากลับหน้ากลับหลังนะคะ หาเทื่อแล้วก็ว่า 10 หาเทื่อก็ 16 จั่งซี้
ค่ะ
ครับ
60
จุดธูปเมื่อวานก็ได้ 163 เลยค่ะ
เออ 163 แม่ครูจุดธูปได้นะคะ วัน 163 หั้นเฮาสิกลับเลยก็ 316 613 ก็ยอดผ้าป่าก็เบิ่งตามทางช่องของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นลงให้อยู่ดอก เฮาก็เบิ่งพิจารณาเอา เพราะว่าคันบ่บอก เพราะว่าบอกตัวเดียวมันก็คือว่าล่ะเนาะ ปู่ก็ว่าแล้วแต่บุญไผมัน แม้แต่แม่ครูก็ยังเอาตัวเดียวบ่ได้นะคะ แม่ครูก็ไปภาวนาเพื่อเอฟซีสู่ผู้สู่คน อยากให้โชคให้หมานนั่นล่ะค่ะ ให้ว่าก็ ที่หยิบจับได้ อันมาใหม่นี่ก็คือ 10 คอลอ
ค่ะ มีเพิ่มตัวเดียวนี่
ครับผม
ค่ะ เพิ่มตัวเดียวนะคะ เพิ่มตัวเดียว ซุมนั้นก็ตัวเก่า 97 96 90 19 นะคะ
ครับ
นี่แหละ ที่หยิบจับไว้ก็ 60 กับ 160 นั่นแหละค่ะ เลขสามตัวเนาะ
ครับ
เลขสามตัวก็รถยิ้มนั่นน่ะ 016 610 นี่แหละ ก็แม่นอยู่ในหั้นหมดค่ะ คันสิเว้าแม่นว่า
ครับผม
คันสิว่า 160 นั่นแหละค่ะ สามตัว โอ้ ลอตเตอรี่มื้อนี้คือสิได้หลายแท้เนาะยิ้มเอ้ย
ครับ
สี่
เจ้า เอ้ย ให้ไปหยิบได้เด้อ แม่ครูโทรสั่งอัน 1001
ค่ะ
ครับ
นำเขาเจ้าย้านบ่ได้ เมื่อคืนนี่ เพราะว่าแม่ครูไปภาวนานะ ก็เป็นแวบๆ เป็นซ้ำฝันนั่นล่ะค่ะ ก็เลยโทรสั่งว่าเอาอัน 1001 มาไว้ให้จัก 50 ใบเด้อ
ครับ
นั่นล่ะเขาก็เลยสิเอามาส่งค่ะ อันนี้ล่ะตัวที่แม่ครูซื้อเพิ่มเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่เข้าในล็อกแม่ครูดอก แต่ว่าหาลางเทื่อความฝันเนาะ
ค่ะ
หาเพิ่นให้ในฝันบ่แน่ค่ะ ปู่เว้าออกปากค่ะ มีซุมนี่ล่ะ มี 160 นี่ล่ะหมุนเอาเนาะ
ครับ
หกประตูค่ะ 160 016 ก็ 10 คือเก่า
ครับ
รถยิ้มอีกเนี่ย
รถยิ้ม บักขามก็ใส่มา 10 หน่วย แล้วว่าใส่ไว้ข้างล่าง ใส่ต้นบักขามอะนะ
ครับผม
เออ บักขาม ลาวว่า 10 หน่วย ข้างบนนี่ ลาวว่าต้องมีเก้า ลาวว่าต้องเขียนยอดไว้นำ เขียนยอด 969 นี่ล่ะ เพิ่น แต่แม่ครูจำได้ เพราะว่าเพิ่นมา เสี่ยถั่วงอกเพิ่นมาเนาะ
ครับผม
969 แล้วก็วาจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะที่จำได้นะคะ เลยมาเว้าสู่เอฟซีฟังนะคะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ถูกหวยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ สำหรับเลขสามตัวก็ 106 ค่ะ เพราะว่าปู่ว่า 16 16 ก็เขียน 10 แล้วก็เขียน 6 มาว่า
ค่ะ
16 นี่แหละค่ะ สำหรับโรงปลาร้าแม่ครู
ครับ
เลข 15 แม่ครูหยิบจับไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ 1551 อันนี้ก็คือเอาไว้ซื่อดอก บ่มัก แต่ว่าก็หาลางเทื่อมันเพิ่นมาใหม่เนาะ
ค่ะ ครับ แม่นค่ะ
บ่แน่
แต่บ่แน่
หาเพิ่นให้โชคค่ะ เพราะว่าเพิ่นฮอดแต่มางวดนี้ล่ะ โรงปลาร้าก็ 515 จังซี้
ครับผม
515
ค่ะ แต่ว่าอันแม่ครูได้หลายที่สุดคือตัวใดจะบ่ยิ้ม
ตัวใดครับผม
96 กับ 90
96 กับ 90 ที่แม่ครูได้หลายเนาะ
เตรียมเฮโลด คัน 96 กับ 90 มา
ครับผม
อย่าลืมนะคะ งวดนั้นปู่ให้วัน 96 กับ 90 จังซี่ล่ะออกสามตัว
เออ
690
แม่นบ่
สามตัวเลยค่ะ
ตัวหนึ่งของแม่ครู 97 ก็มีนะครับ
เออ 97 มี 97 ก็บ่ถิ่ม เอาอยู่ แต่ว่าหมายความว่าที่ซื้อได้หลาย
เอาเยอะที่สุด
ครับ
ค่ะ ที่ซื้อได้หลายกว่าหมู่
ครับ
<coughs> ไปหยิบจับตั้งแต่ทีแรกเด้ ไปหยิบจับสลากกินแบ่งเห็นบ่
ค่ะ
เบิ่งในคลิปนั่นก็สิเห็นดอกว่าแม่ครูหยิบจับตัวใดหลายกว่าหมู่ มี 96 97 90 เนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ครับผม
19 ค่ะ มีสี่ตัวที่แม่ครูหยิบจับไว้หลายค่ะ อันนี้ตัวเพิ่มมื้อนี้นะคะ ตัวเพิ่มมื้อนี้ก็คือ 06 10 อยู่ในหั้น 16 อยู่ในหั้น 60 อยู่ในหั้นนะคะ
ครับผม
ก็มีแค่นี้นะคะ คันว่าหลายตัวเฮาก็เลือกเล่นเอา เพราะว่า <coughs> มันก็แล้วแต่โชคเนาะค่ะ แล้วแต่โชคไผมัน คือว่าล่ะ คือแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ก็บ่การันตีว่าสิออกแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าจั่งใดก็ให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนได้ทั่วโลกเนาะค่ะ ให้ว่าลอตเตอรี่เพิ่นก็ยังหลายมื้อนี้แม่ครูสิเหมาแผงพ่อใหญ่จ่อย
ครับผม มื้อนี้แม่
ครูว่ามีรางวัลแน่
ครับ
แผงตาจ่อยมีรางวัล ลาวว่าอย่าฟ้าวกลับ
ครับ
ว่าซั่น เพราะว่ามีรางวัล แต่ว่าลาวว่าเหมาหั่นน่ะ ลาวเหมาลอตเตอรี่น่ะ ลาวสิเหมา 90 บาท
โอ้ สิเหมาของตา ของตาจ่อยนี่ 90 บาท
ของตาจ่อยสิเหมา 90 บาท แล้วนั่นลาวนั่งอยู่
ก็ยังลงท้าย 10 คือเก่าเนาะ
เออ 90 ลาวว่าจั่งซี้แหม มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แม่ครูก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันก็ขอหมดแนวขอล่ะ
ครับ
ก็ปู่ว่าแล้วแต่บุญสิทานเฮา พ่อก็ให้ได้เป็นจั่งซี้ล่ะ ลาวว่า
ครับ
ก็เหมานำจ่อย 90 ลาวว่า อันพ่อสิเหมาหมดล่ะ ซุมเหลืออยู่หั่น ลาวว่า ให้ 90 เด้อจ่อยเด้อ ว่าซั่น
สาธุ สาธุ
ก็ 90 กับ 60 จั่งซี้ เยี่ยม
ครับ
610 910 จั่งซี้
ครับ
นี่ล่ะ มันแปลได้หลายความหมายเนาะ
ครับ
อันนี้ผู้ลางคนเพิ่นเจาะได้เด้ ผู้ลางคนเพิ่นฟังจั่งซี้เพิ่นเจาะออกมาได้
ครับ
ค่ะ แม่ครูก็เว้าพื้นมักก็มักหลักเก้า คันแม่ครูให้แม่ครูมัก มักหลักเก้างวดนี้เนาะค่ะ
ครับผม
นี่แหละคือมี 9 กับมี 4 เด้อค่ะเด้อ มี 9 กับ 4 ไปจับใส่กัน
ความฝันแม่ครูที่ว่าฝันเห็นรถบักเบนซ์เลยครับ
เออ รถบักเบนซ์สามคืน
ครับ สามคืน
ค่ะ เรียงกัน ฝันแล้ว ฝันแต่โดนแล้วอันนี้
ครับผม
อัน 19 ค่ะ ฝันแต่โดนแล้ว เว้าให้เอฟซีฟังอยู่ แต่ว่าหมายความว่าซุมตัวเพิ่มใหม่เนาะ
ครับผม
อันซุมตัวเพิ่มใหม่ก็คือ 60
มันก็ตัวเก่าแหละครับ เพราะว่ารถบักเบนซ์ก็ 19 มาคู่กันเนี่ย
แม่น
90 ทีนี้ก็เป็น
มันก็ให้มันออก 019
ครับ แม่นบ่ 019 ครับ
ก็ภาวนาเนาะค่ะ ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อปู่เด้อ เพราะว่าแม่ครูสัญญากับปู่แล้วเด้
ครับผม
อันบนปู่ไว้ เพราะว่าแม่ครูสิไปภาวนาอยู่ ไปใส่ชุดขาว
โอ้ ครับ
กินข้าวคาบเดียว แล้วก็ทั้งพ่อเกียรติบักแอ <laughs> พ่อกบแม่ปัด แล้วก็นกตาตา แล้วก็นาคน้อย สิได้บวชหมด คันเลขงวดนี้เข้าทีมงาน 9 วัน 9 มื้อ อยู่วัดสาสนุบลขาวอากลาก ปู่ว่าไปเดินจงกรมว่าซั่น ห้าม บาดนี้ ลาวว่าห้ามเล่นการพนัน บาดนี้ให้หยุดการเล่นการพนัน 9 มื้อแล้วว่า <laughs> ต้องเฮ็ดได้ คันเฮ็ดบ่ได้พ่อบ่ให้ลาวว่า
ครับ
ต้องเสริมบารมีเจ้าของ
ปู่ก็ว่าเฮ็ดได้บ่ ว่าซี่นะครับ
เออ ปู่ว่าคันเฮ็ดได้พ่อก็ให้ เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าบางเทื่อบางทีคือบุญเฮาหมด
ครับ
คือจั่งเฮาบ่ได้ฝากธนาคาร ว่าง่ายๆ
ค่ะ
เฮาไปเบิกมันก็บ่ได้ นอกจากเงินผู้อื่น
แม่นค่ะ
เขาสิแบ่งให้เฮาบ่ล่ะผู้อื่น มันเป็นจั่งซั้น ปู่ลาวเลยเปรียบเทียบให้ฟังว่า คันเฮาบ่ไปบวชเสริมบารมี มันก็บ่ได้ อันนี้ก็เอา ถือว่า อาศัยปู่อยู่เนาะค่ะ อาศัยปู่ ปู่เลยว่าให้เบิกก่อน แต่ว่าได้แล้วให้เอาไปใช้หนี้ใช้สินผู้ละ 90 60 จั่งซี้
ครับ
แล้วก็พากันไปปฏิบัติเอา แล้วมันจั่งสิได้ คันซั้นบ่ได้ ลาวว่าก็เก้ามื้อก็สิอดทนบ่ได้อยู่บ่ เก้ามื้อ ลาวก็เก้าดู๋ๆ เดียวอยู่
<laughs>
แค่เก้ามื้อลาวว่าสละบ่ได้ติ ลาวว่า เก้ามื้อน่ะ
แสดงว่าสิ เลขตัวเลขสิมาเก้า จั่งใดก็ต้องเก้าก็ต้องมา
ถ้าเบิ่งมันสิมีบ่
ครับผม
เฮาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มีเก้า มีหกนี่ล่ะ บ่หกก็เก้า บ่เก้าก็หก มันอวยหัวอยู่นี่
ครับ
นี่ล่ะ
ครับ
บ่ 61 ก็ 91 อยู่นี่ล่ะ
ครับ ฟังนะครับ แต่ว่าปู่
คันเขียว
ปู่ก็ว่า ปู่ว่าตัวสิออก 16 ก็ว่าจังซี่นะ
นี่แล้วเฮาสิซื้อ 90 แล้วก็ไปว่า 16 อยู่ ก็เลยเอาแน่บ่ได้ ปู่ก็ได้
ครับผม
ลาวก็เลยว่าแล้วแต่โชค ลาวว่า <laughs> ลาวก็ว่าแล้วแต่โชค ลาวสิบอกตัวเดียวบ่ได้ ลาวว่า
ครับผม
ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ร่ำๆ รวยๆ ขอให้ถูกหวยทุกคนค่ะ
สาธุ สาธุครับ
ไปเหมาลอตเตอรี่มา
แอดแตงโม แอดไอเนาะครับ ก็ได้ครับขึ้นหอครับ นำปัจจัยนะครับที่เอฟซีครับร่วมบุญมาครับ ขึ้นถวายปู่ให้เบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเอฟซีเนาะครับเนาะ เพราะว่าครับแม่ครูให้ถ่ายทอดครับการรำถวายครับมื้อเลขออก หรือว่ามื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นหมานของเอฟซีเนาะครับ ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับก็ได้ขึ้นหอครับ คารวะปู่ ขอโชคขอลาภ ขอโชคขอหมานจากปู่ แต่ว่าคลิปปู่บ่ได้ถ่ายเนาะครับ ปู่ยังบ่อนุญาต แต่ว่านางรำหรือว่าของแม่ครูจั่งซี้ครับ ถ่ายได้เนาะครับ แล้วก็ครับก็ถามตัวเลขปู่มาก่อนเนาะครับ แล้วก็ค่อยมาเว้าสู่เอฟซีฟัง เพราะว่าจะเป็นแม่ครูหรือว่าทางแอดครับ ก็ต้องปู่ประทานโชคให้มาแล้วครับ ก็มานำเสนอเอฟซีเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขที่แม่ครูหอมหวนครับ เพิ่นหยิบเพิ่นหาเนาะครับ งวดวันที่ 1 ครับ งวดวันที่ 1 ครับ สิงหาคม พ.ศ. 2567 ครับผม เลขแม่ครูเพิ่นคำนวณได้เนาะครับ มา 9 กับมา 4 เลยครับเด้อ งวดวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มา 9 กับมา 4 ครับผม สำหรับตัวเลขที่เอาเอฟซีท่านไหนนะครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ รางวัลที่ 1 ตัวทั้งท้ายนะครับ สามตัวท้ายก็ว่าได้ของรางวัลที่ 1 ครับ แม่ครูเพิ่นก็บอกว่า 610 หรือว่า 106 หรือว่า 910 หรือว่า 190 นี่แหละครับ ครับ มักก็ตาม คันบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ สอง สองตัวล่างเนาะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวครับผม ก็มี 10 90 19 16 69 97 แล้วก็ 60 ครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่แม่ครูเพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้งวดวันที่ 1 สิงหาคมครับ พ.ศ. 2567 แม่ครูเพิ่นครับหยิบไปดึงไปหาตัวได้หลายไว้หลายเนาะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ก็มี 90 กับ 69 เด้อครับเด้อ ครับ ที่แม่ครูเพิ่นสั่งใหม่ๆหมาดๆก็คือ 16 แต่ว่าเมื่อคืนนี้แม่ครูเพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันว่าเลข 10 เห็นเลข 10 ลอยมาเด้อครับเด้อ เลข 10 ลอยมาครับ เห็นเลข 10 ลอยมาครับ ครับ เลข 10 ก็คือ 10 เนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้แอดยิมก็ขึ้นคารวะปู่เนาะครับ ขึ้นคารวะปู่ครับ ขึ้นก็ทุกผู้ทุกคนแหละครับ ขึ้นคารวะปู่เนาะครับ เป็นโค้งสุดท้ายเด้อนะครับเด้อ ครับ เป็นโค้งสุดท้ายครับ <coughs> ปู่ก็ให้ 916 แล้วก็ 10 ขอรอคือกัน ครับผม ครับ 10 ขอรอคือกัน แล้วก็ปู่บอกว่าตัวมันสิออกเนาะครับเนาะ ตัวมันสิออกก็คือ 16 ครับ ครับ บางเทื่อปู่ก็ว่า 10 อยู่ล่างสิ 16 จังซี่ครับ ครับ เฮาก็พิจารณาเอาครับ แต่ว่าอยู่ยอดมันปู่บอกว่า 916 หรือว่า 690 นะครับ เฮาก็พิจารณาเอาครับ ก็ขอเอฟซีทุกๆท่านโชคๆมันๆครับ มาพ้อกันอีกเทื่อนึง ช่วง 5 โมงกว่าๆนะครับ แอดยิมสิมาถ่ายทอดครับ สรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายให้นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอเอฟซีทุกๆท่านครับ โชคๆมันๆครับ กับลายมือปู่ตาเนาะครับ ลายมือปู่ตาเลยครับเด้อครับ ปู่ตาให้เป็นโค้งสุดท้ายครับ เป็นลายมือ เอา พอสิเซ็นอนุมัติให้ว่าซั่นว่า อ้าว พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ เอฟซีเบิ่งเอาครับ ครับ เป็นลายมือปู่ตาเนาะครับ ปู่ตาเซ็นอนุมัติให้งวดนี้ครับ ยิ้มสิให้เบิ่งทุกด้านเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ให้ทุกด้านนี่นะครับเด้อ ครับ นี่ครับ เบิ่งนะครับ ครับ อันนี้เป็นลายมือปู่ซื่อนะครับเด้อ ครับ 1 สิงหาคือกันนะครับ อันนี้ครับเป็นเลข 1 เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเลข 0 อันนี้เป็นเลข 9 หรือเลข 6 ก็ได้ เฮาก็พิจารณาเอา อาจจะเป็น 016 เบิ่งง่ายๆครับ เบิ่งทางนี้อาจจะเป็น 016 ครับ เอฟซีทุกๆท่านครับ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ โชคๆมันๆ ร่ำๆรวยๆนะครับเด้อ อันนี้เป็นลายมือปู่ตาครับ ครับ ครับ 016 ก็เป็นไปได้นะครับเนาะ อาจจะเป็น 610 จังซี่ก็ได้ครับ เพราะว่าปู่บอก 60 90 จังซี่ครับ คือปู่บอกว่าสิเหมาลอตเตอรี่ไอ้ทิดจ้อยครับ ทิดจ้อยร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ครับ 90 บาท 90 บาทก็เป็น 916 คือเก่าครับ เอฟซีก็พิจารณาดีๆครับ สิเหมาเบิดแผงเลยครับ สิเหมาด้วย 90 บาทว่าซั่น 90 ก็จะเป็น 910 ครับผม หรือว่า 610 สิ เพราะว่าแม่ครูเพิ่นก็มักเก้า ปู่บอกว่า 10 ดี 9 ดี งวดนี้เฮาก็โชคๆมันๆ ร่ำๆรวยๆครับ แอดยิม แอดไอ แอดแตงโมครับ ขอสวัสดีครับ